เย้ได้กินแล้วเห็นไหมทำได้แล้ว สำเร็จแล้วนะ หาเวลากิน ได้แล้วนะ หาเวลากินได้แล้วนะ บอสบอกว่า เราต้อง celebrate celebrate เย้เย้ celebrate เย้ เขาบอกว่า คนที่เขาจะประสบผลสำเร็จเขาต้อง celebrate กับตัวเองให้เป็นไม่ต้องรอให้ใครมา celebrate ด้วย เป็นคนเดียวนะคะที่ชงเสียงดังมาก ในนี้ถ้าเขาได้ยินเสียงเขาจะจำจบได้ สีสวยมากเลยทุกคน บูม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  แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ กระดูกก๊อบแก๊บไม่มีเลยค่ะ มันจะเข้มข้นมากเลยนะคะ ให้เติมน้ำ เขาให้เติมประมาณนี้ค่ะ แต่ว่า จะไม่ขอเป็นข้นๆแล้วกัน ไม่คาวค่ะ ไม่คาว ปกติคอลลาเจนมันจะคาว ใครเคยกิน จำรสชาติของยาแก้ไข้ลดไข้ของเด็กได้ไหมคะ ที่มันเป็นน้ำเชื่อมค่ะ แบบนั้นเลย นั่นแหละค่ะ คอลลาเจน คาวแบบนั้นเลย แต่อันเนี้ย ผลไม้ 36 ชนิด สารสกัดเนาะ จะจับผมให้ดู จะบอกว่าผมยาว ยาวเร็วมาก แล้วก็เล็บอะ เล็บยาวงงเลย ถ้าไม่รังเกียจเดี๋ยวจบจะถ่ายรูปให้ดูนะ วันนี้จบจะตัดเล็บ เล็บยาวไวมาก มัน เป็นคนที่ทำงาน ไม่มีเวลาดูแลตัวเองเลย เล็บก็ยาว แต่เมื่อวานนี้เพิ่งไปตัดเล็บมานะคะเนี่ย ตัดเล็บสั้นเลยค่ะ เพราะว่ามันเดี๋ยวก็แป๊บนึงก็ยาวแล้วค่ะ กินคอลลาเจนค่ะ แล้วก็ไปนอน ไม่มีใครแล้ว ไม่มีใครแล้ว <laughs> เขาอยู่ในไลน์กันหมด กะดึกก็กลับห้องกันหมดแล้ว เดี๋ยวจบคนเดียว วันนี้วันเสาร์ คนจะน้อย อยากบอกว่ารสชาติลิ้นจี่อ่ะ มัน จะเป็นคนชอบกินลิ้นจี่ อยู่แล้ว โดยส่วนตัว เป็นคนชอบกินลิ้นจี่ กินน้ำล้างแก้ว <laughs> รู้ไหมว่า เวลาท้องว่างนะคะ กินตัวเนี้ยค่ะ อยู่เลยค่ะ ไม่หิวด้วย เหมือนเรานั่งกิน องุ่นสัก2 โล 3 โล ลิ้นจี่ ลิ้นจี่ พูดผิด ติดองุ่น ตอนที่เศรษฐกิจดีๆอ่ะจบซื้อองุ่นมากิน ทุกอาทิตย์เลย อาทิตย์ละ 2 ถึง 3 โลค่ะ จะกินทุกอาทิตย์เลย โลหนึ่งที่นี่โลหนึ่งประมาณ300 ถึง 400ไม่ใช่สิเขาเป็นถุงอะเป็นถุงค่ะ300 ถึง 400 390กว่าบาท ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ ซื้อครั้งหนึ่งถ้าเกิดว่ามันจะมีรถพุ่มพวงอะเหมือนบ้านเราเนาะรถพุ่มพวงมาขายผลไม้ขายผัก อะไรเงี้ยถ้าไปทีก็500ปิววิวเลยค่ะ จริงๆของเขาแพง แต่ว่าเขาเอาของดีมาขายเนาะ แต่มันก็แพงหน่อย